สวัสดีครับพี่น้องพอพ่อรอเล่นกินเอาผม มาตานแล้วพี่น้องมื้อนี้ครับนี่บ่ได้ออกโลกมาเป็นปีครับนี่ เหยื่อกระโจนเก่าเพิ่นละครับพี่ พูนท่านพลสเพิ่นก็ลามงัวครับว่าเขารักก็ยังมาลามอยู่นะครับ โอ้ยมากี่ขานน้ำงัวซอยเทเด้บานนี่พี่น้องเอ้ย นี่ครับกบยางพี่น้องนี่ ไม้เฮา สาหลวกสาหลวก โอ้ยเสียงตัวหน่อยมาปวดแต่พูดพี่น้องว้าวนะครับนี่ ตัวนี้เป็นของเทียบน้องหอยนะครับนี่
นี่
ก็เป็นตัวของเราเล่นกินปล่อยประจำนะครับผม
เอาปล่อยทงพี่
เอาใหญ่มาเนี่ยมันเสียงดังหลายหมองนะครับ เดี๋ยวจะใส่เหงื่อก่อนพี่น้องพอดีขีดตะเวนแดงๆผมครับผม เมื่อขีดตะเวนพี่ผมถ้าผมจะเป็นอีกุดนะครับอีกุดของเราเล่นกินนะครับแก้เข้าแก้ยังเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องนั่น
เสงกันอยู่แถวนี่วะนะ
ไม่ยั่งละ
ยังของใหญ่แถวลงมา
นี่ครับหอยเหงื่อเรียบร้อย เดี๋ยวเทสปูนก่อนพี่ โอ้ยมาตรฐาน ไปครับพี่น้องไปลุ้นไป
อุ้ยขึ้นขอตาด้วย
หาเรียกน้องไว้เลย เดี๋ยวทายงามๆด้วยพี่นะ เบิ่งสภาพไม้ครับพี่น้องอุ้ยบัวแดงบัวแดงพี่น้อง เห็นบัวแดงเป็นแต่มีปลาคอเลยครับตัวนี้เขาจะตีปลาคอนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไล่ขอคนพี่ ไล่มานี่ขอปากมานี่ ปลา มีปลาบ่โต แต่ว่าไม้งามไม้งามแม่งพี่น้อง ไม้สวยดีนะครับ โอ้ยน้ำใสแห้ง ว้าว
ว่า มีอะไรวะ
ที่บริเวณการเคลื่อนไหว
บอกดีว่าเฮ็ดจะนี่เป็นโหลตัว
ตามก็ ฮะ
บอกดีว่าถือเป็นบอดีเป็นโหลตัว
ปะกอฮะ
เกย ถือเสือยังวะ
มีปลาคอแต่เก่ามัน บ่ลายใหม่นะมันล่มบ่ ล้างลองมือพี่น้อง มันล่มมันล่ม ปลามันจับเสียงบ่ได้มันล่มต้องให้มันนิ่งๆนะ อันนิ่งๆแบบน้ำนิ่งๆครับพี่น้องมันสิกึบเลย มีตัวไหมไอ้จอด
ไปวันเบ็ดกอนังตาเลยนะ
เจ้าอย่าไปอยู่ทางหลังอย่าไปอยู่ทางพุ่นมันสิกว่าตาเจ้าอ่ะ ทำเป็นเซียน อยู่บ่ถือมองกว่าตาเด้พี่น้องเอ้ย มันมีการเคลื่อนไหวเลยวะ ปล่อยปวดละเอียด เปลี่ยนมองเปลี่ยนมองพี่น้อง อะไรครับอะไร มองนี่ก็ทัดทัดช่วงนี้ก็ทาง
โอ้ย
นิดหน่อย
อืม เอาถือเสย
เอาบ่ได้วัดบ่ได้ส่งหยังพี่น้องหิวแห้งนี่กันแนวนี่
ขั้นเลยอะ
ว่ามันเป็นตัวหน่อย โอ้ย เดี๋ยวบ่ได้ส่งสายเลยพี่น้องตัวนี้ โอ้ย กลัวสิได้มาหายากเกือบตายพี่น้องอยากถือแข้งครับ ผมว่าตัวหน่อยผมเลยบ่ส่งสายพี่น้องนะครับ ปานติดขึ้นมาเสยเทียบน้องห้อยเงิดว่าซั่นครับ
กินเสือยังวะ
โอ้ยอยู่บ่ได้คีปเปอร์ก็ได้ คนก็อันนี้พอดีครับครีมก็บ่เห็น เฮ็ดบังไฟก็เอาถีมน้ำเอาซื้อเอาพี่
เออ อยู่อยู่วะ
ว้าย
ดูของเพิ่นละหันของเพิ่นละหัน เนี่ยเบิ่งว่ามันสิบ่ถึกได้อของอันนี้
เอาข่อยบ่ส่งสายเนาะ
เออ
บ่ส่งสายแล้วบ่วัดพร้อมพี่น้องว่ามันตัวหน่อยนะครับ
อมเสย
อมเสือหิวแห้งกับตัวหิวก็ได้ มื่นเกือบตายพี่ครับ เพื่อนเบิดพี่โอ้ย เทียบกับหัวขวานบาด เอาไหม เอามุมนี้เนาะ พุ่นไปพุ่น
เออ
จักทายท่านบ่ท่านมือกล่องผมว่า
ดึก โอ้ยกระทันแล้วเนาะ แม่ยังมันถือเสยยังว่า
พ่อได้คนในแม่ขออยากขอกินก็ยังได้กินเนาะ
อืม
ปกติปลานี่ครับถ้ามันกัดปุ๊บเฮาต้องลดขั้นพี่น้องนะครับลดขั้นเพื่อส่งสายนะครับส่งสายแล้วก็วัดนะครับแต่ตัวเมื่อกี้นี่ผมว่ามันตัวหน่อยเลยบ่ส่งให้มันนะครับ ปลาไหนยังข้ามคาบขึ้นมาเครื่องโขก หิวแห้ง ใส่ก็ถือว่าโอเคอยู่ดามผ้า
อืมแต่ว่างานได้ปนเนาะบ่
ห้อยอิ่มเบิดเงินนะครับ ใส่น้ำคู่หนึ่งแห้งได้หลายพี่น้อง
ใช่แต่ก็พอ
ใส่คู่หนึ่งครับ ปนตัวหอยบอกมันบ่ได้เนาะ นี่ครับการหาอยู่หากินพี่น้องบ้านเฮานะครับ เดี๋ยวว่าไปแล้วมันได้โลดได้ครับ ตั้งแต่เป็นตะไดยังบ่ได้นะครับ
เป็นตะบ่ได้เพิ่นได้เฉย
ก็ยังถือว่ามีคนมานอยู่หั่น น้อยหนึ่ง
<laughs> ใครอยู่บ่ปีนทองเนาะคนมาเนาะ
นี่ครับบรรยากาศพี่น้องเอ้ยอีสานบ้านเฮานะครับการหาอยู่หากินนะครับยามค่ำๆยามมื้อเลี้ยงหาแนวกินเลี้ยงครับมื้อนี้ก็ โอ้ได้เยกตัวใครเนี่ยเด้ปู่ย่าเอ้ย พอได้ปันกันกับพี่เทพบุรโตครับ พอได้ปนได้พี่เนาะ
วาย เดี๋ยวว่าเทือนนังวะ
ไปมองเคยมานพี่น้อง
<laughs> แน่ๆๆๆๆ
โอ้ยครับนี่เนี่ย
ว้าวครับอยู่ไกลๆเนี่ย
ใช่ จะใส่หลายบ่พี่เข้ามันคือบ่เดือด
โอ้ยแห้งน้อยแห้งน้อยกว่าเส้นนั่น
เรียนใจยังโอกาส
ขอตาเจ้าของเว้ย
ชัวปานนี้ไปโรงพยาบาลเนาะ เรียนใจคือโอกาสเรียนใจคือโอกาส แต่ปลาคอหน่อยพี่น้องปกติอ่ะคันมี เอ้า ตามมาสุดท้ายพี่น้อง
อืมอืม
โอ้ ลงก็เก็บน้องห้อยอ่ะ
บ่ลงนะ เฮ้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 
มาทาน3 บาทสุดท้ายเพิ่นรีบตูนพี่น้อง
เฮ้
ไปพี่ในพวกเราตัวเมื่อเอา
โอ้ยถอย
เมื่อพี่น้องเมื่อ เป็นไงพี่
โอ้ยถือกันไปเลยไหมพ่อ
ในพวกละตัวพี่น้องว่ามันสร้างเอาปลาบาน ในพวกละตัวครับมือนี่เอานะครับนี่นะครับบรรยากาศที่สานบ้านเฮาพี่น้องหาอยู่หากินนะครับนี่
เดี๋ยวแรงแล้ว
มา แล้วเลี้ยงแล้วก็พี่เทียบมือนี่
เดี๋ยวแรงแล้ว
นี่ครับนี่มาอยู่น้องนี่ครับน้องบัวนี่ครับผมนี่ ปลาช่อนนะครับมีแต่สายแว่นครับผมนี่พี่น้องนี่
นี่สายเป็นกำลังขั้น
พอดีปนเสียพี่นี่ใส่ผักกระเดาเนาะอุ
โยโยโย้โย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 
ย คักมันละพี่น้องเอ้ยทั้งบุญกับปล่อยว่าวครับผม นี่นะครับรอลินกินกับ บรรยากาศอีสานมาเนาะพี่น้องนะครับหาอยู่หากินนะครับนี่ละ ก็ถือว่าเป็นอีก เทคนิคเล็กๆน้อยๆได้ตีปลาคอเนาะพี่เนาะ
แม่น
พอได้ปนแรงนะครับ
บ่ได้ปนเนี่ย
มื้อนี้ก็สองแต้มนะครับนี่หาโชว์ปลานะพี่นี่
นี
นี่ครับโอ้มือหนาเฮาก็จังมาเอาใหม่เนาะพี่เนาะ
่
เถือมันมันนะครับเอาไว้ปนนะครับปลาสาหลวงครับตัวนี้ บ่แม่นสาเจ้าของนะครับ
ตาหลวง
สาหมู่บ้านนะครับก็มาร้อยจิ้มเอา <laughs> สองตัว
มัน ว่าร้อยดอก มันเป็นสาห่างนะครับกินครับจะกินสร้างกินสร้างน้ำกินอยู่นี่
โอ้มันยังโตต่อพี่ได้พี่ สายแหวนหาพ่อละมื้อนี้ นี่นะครับพี่น้องหาอยู่หากินพ่อได้อยู่ได้กินนะครับ ได้ซ้ำพอกินเฮาก็เศร้าเนาะพี่เนาะ
อุ้ย
บ่ว่าเอากระดักกระดอนะพ่อได้ปนเลี้ยงเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราเล่นกินนะครับพี่น้องก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสืบสานประเพณีอีสานบ้านเฮาไว้นะครับบรรยากาศหาอยู่หากินนะครับอีสานบ้านเฮายามเริ่มแรงหัวลมออกนะครับฟังเสียงสนูวาวตีปลานะครับมื้อนี้ก็มาตีปลาคอกับพี่เทพนะครับนี่ ใส่เบ็ดแล้วก็ใส่กบยางนะครับนี่ข้าปลาจูรู
เต็มปากคนนี้คนว่า
เพราะว่าคีปเปอร์มันใส่เดี๋ยวเฮาจังสิเอาเมื่อนะครับนี่ตัวนี้ นี่ครับก็ถือว่าได้กินล่ะมื้อนี้ก็
โอ้ยปาน
ขอบุญขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางนะครับที่เพิ่นอนุญาตบาทค่ำท่านลูกหลานนะครับสองแต้มนะครับพ่อได้ปนนะครับ
พอได้ปนแรก
นี่นะครับเพิ่นบ่ให้ก็บ่ได้กินนะครับขอเพิ่นได้ตัวแรกเนาะพี่เนาะ
แม่ตั้มแล้วอ่ะ
ตัวสองก็ขออีก3 บาทสุดท้ายตีบาทเดียวถือซ้ำก็สิเมื่อแล้วครับบาทนี้ครับ
แล้ว
พอแล้วเพิ่นให้ผู้ละตัวแล้วนะครับมื้อนี้เอ้าพอกันคลิปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ มาทานสวัสดีครับ
ถือกันไปเรื่อยไหม
ไปพี่เมื่อเอา